โอ้โหพี่เจ็บไหมเนี่ยฮะ โอ้พี่ก็เจ็บไหมเนี่ยโอ้ อย่าตีพี่แรงเอ้าตีแม่ทำไมอ่ะ ฮะ แม่ทำไมคะ เอาเอาทับน้องน้องเจ็บ น้องเจ็บไหมน่ะ
เอาแก้วไปไหน
อ๋อ
เอาแก้วไปไหน
อ๋อจุ้งเล็บจะเอ๋น้องเอาผ้าห่มอันนี้มันหนาไป อันนี้มันหนาลูก อ่ะน้องจัดการพี่คืนเลย จัดการพี่คืนเลย พี่แกล้งน้องอ่ะ อ้าวกินนมแล้วสงครามยุติ โอ้โหอะไรฟ้า